วีดีใจมากเลยค่ะ เมื่อกี้ไปกดออดบอกว่า ฉันขอซื้อฟักทอง ฮาโลวีนได้ไหม เขาก็ทำท่างงๆ แต่ว่า เป็นหนุ่มๆนะคะ หนุ่มๆฝรั่ง อยู่ใน ไม่รู้ว่าเรียกอพาร์ตเมนต์หรือทาวน์เฮาส์ ส่วนอันนี้จะไม่เอาไปค่ะ เพราะว่ามันไม่อร่อยเลย มันเหมาะสำหรับทำ pumpkin pie หรือว่าพายฟักทอง นี่ก็เช่นเดียวกันค่ะ แต่อันนี้ไม่รู้นะคะ ว่ามันอร่อยไหมคะ แต่เนี่ยค่ะ แต่อันเนี้ยค่ะ อร่อย อร่อย มันน่าจะเป็น Harbor Squash ถ่ายรูปถามก็จะบอกว่าแค่ แค่สควอช ส่วนอันนี้ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ รสชาติจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่า อันนี้ผิวเขาจะเกลี้ยงมากค่ะ แต่อันเนี้ยเคยกินแล้วอร่อย ส่วนอันเนี้ย ส่วนอันนี้ อันนี้ก็น่าจะอร่อยค่ะ มัน มันน่าจะคล้ายๆอันนี้ ทีนี้ตัดสินใจไม่ได้ระหว่างลูกนี้กับลูกนี้ โอ้ เนี่ยค่ะ ลูกนี้ก็น่าจะอร่อย เพราะว่ามันเป็นผิวคางคก แต่อันเนี้ยมันไม่อร่อย สีส้มนี่นะคะ ที่เขาเอาไปทำเป็นตะเกียงที่เขาเรียกว่า Jack O'Lantern Jack O'Lantern ซึ่ง เขาก็ไปเรียกเห็ดพิษสีส้มเป็น Jack O'Lantern มันอาจจะเป็นเพราะว่า สีจะคล้ายๆเนี่ย ที่จะเอาไปคืออันนี้ แล้วคิดว่าเขาไม่ เขาไม่เก็บ ถ้าเก็บเขาเก็บไปนานแล้ว เดี๋ยวก่อนดูก่อนนะคะ เนี่ยเหมือน เหมือน โอ้โห มันเหมือนไก่งวงเลยอ่ะ เหมือนหัวไก่งวงเลยอ่ะ เดี๋ยวลองยกดูซิว่ามันหนักไหมคะ อ๋อ ขั้วมันหลุด ขั้วมันหลุด เดี๋ยวขอไปทิ้งลงในถังขยะนี้ก่อน ทิ้งลงในถุงขยะนี้ก่อนนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ อันเนี้ยขวด อื้อหือ เบากว่าลูกที่เราไปหิ้วมานะคะ ส่วนลูกนี้ เบา นี่ลูกนี้เบาไหนดูดูลูกนี้ โอ้โห ลูกนี้หนักกว่า เสียง เสียงไม่เหมือน ลูกนี้ หนักไหมเนี่ย โอ้โห หนักเหมือนกัน ที่อยากได้คือ อยากได้ลูกนี้กับลูกสีเทาค่ะ ปัญหาก็คือ ถ้าอุ้มไปทีละลูกก็ได้ค่ะ ถ้าจบ ปิดคลิปนี้แล้วค่ะ จะลองอุ้มลูกนี้ดู มันน่าจะอร่อย อ๋อ ผิวมันตะปูตะปีไหนลองดู เนี่ยค่ะ อันเนี้ยมันไม่อร่อย เคยกินแล้ว เขาไม่มาเห็นไหมเขาไม่หรือว่าเขาดูจากกล้อง <laughs> มันจะมีกล้องอยู่ตรงนั้นค่ะ นั่นไงคะมันจะมีกล้องเขาจะดูจากกล้องค่ะมีกล้องอยู่ตรงนี้ <laughs> เพราะถ้าเขาเก็บเขาเก็บไปแล้วนี่ตัดสินใจไม่ได้ โอ้โห ไหนลองตีลูกนี้สิ เนี่ยอันเนี้ยเนื้อแน่นกว่าค่ะ <laughs> ปิด ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ อยากได้ลูกนี้อ่ะกับลูกนี้ ขอบคุณมากๆค่ะ อุ้มไปแล้วเดี๋ยวจะผ่าเนื้อให้ดูแต่อยากได้ลูกนี้ด้วยค่ะกับลูกนี้แต่ลูกนี้ต้องเอาไปเพราะว่าเคยกินพันธุ์นี้แล้ว ไว้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ